สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับวันนี้กับ โปรเดิมนะครับโปรเน็ตนะครับตอนนี้สำหรับคนที่ใช้ AIS นะครับโปรเน็ต30 เมกกลับมาแล้วครับผม อันนี้คือข่าวดีเลยครับ แต่ไม่มีการโทรแล้วนะครับโทรก็แนะนำว่าไปสมัครโปรเพิ่มได้ครับ ตอนนี้มี โปรหลักๆนะครับจากเว็บไซต์ misterfharl นะครับ ครับอันนี้ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ใน คำอธิบายนะครับผม โปรเน็ตนะครับผม จะมี AIS นะครับ30 เมก235 บาท นะครับมีค่าซิม35 บาทนะครับผม มีโปร15 เมกมีโทรฟรี200 บาทต่อเดือนนะครับ4 เมกก็มีนะครับ มี4 เมกโทรฟรีเดือนละ150หรือ20 เมกนะครับเดือนละ200 บาทครับแต่ไม่มีโทรฟรีนะครับ แล้วก็มี8 เมกนะครับไม่มีโทรฟรี150 บาทครับผมใช้ได้งานสดคือ6 เดือน ต่อมาเป็นของ DTAC นะครับเป็นโทรฟรี เป็นทุกโปรโมชั่นเลยครับ30 เมกนะครับไม่ลดสปีดมีโทรฟรีเดือนละ265 บาท15 เมกไม่ลดสปีดแล้วก็มีโทรฟรีครับ เดือนละ200 บาท หรือ40 เมก ไม่ลดสปีด มีโทรฟรีนะครับใช้ได้150 บาทนะครับ และเน็ตไม่ลดสปีดสำหรับแค่2 เมกนะครับเดือนละ220 บาท ต่อไปเป็นของ True นะครับ มีตัวโทรฟรีอยู่3โปรนะครับส่วนโปร1ไม่มีโทรฟรีครับ30 เมกมีโทรฟรีนะครับจะเหมือนกับ DTAC นะครับ ราคา265 บาทครับ แล้วก็ ถ้าต้องการที่ไม่ต้องการโทรฟรีนะครับ ก็มีโปรหนึ่งครับ เดือนละ240 บาท ก็ซิม 15 เมกนะครับ โทรฟรีเดือนละ 200 บาท สุดท้ายนะครับ คือ 4 เมกโทรฟรีเดือนละ 150 บาทครับผม นี่ใช้งานได้ 6 เดือน ถ้าติดต่อก็ผมจะแนบละเอียดนี่คืออัปเดตวันที่ 2 ซึ่งสามารถโทรไปสอบถามก่อนได้ว่าโปรนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่ายังอยู่นะครับผมเพราะเพิ่งอัปเดตไม่นานเองนะครับ สมมติถ้าใครชอบคลิปนี้ครับช่วยกดลิงก์ สมมติถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Samuel Gadget ด้วยนะครับ เจอกันวันเสาร์หน้าครับ ขอบคุณครับ